จุมเรียบสัวบาท แปลว่าสวัสดีครับ ថ្ងៃនេះថ្ងៃសៅរ៍បាទ วันที่เก้า កន្លែងទីនេះគឺកំពុង ตั้งกล้องตั้งวิดีโอ ถ่ายทำนะครับ เก็บรูปภาพสวยๆนะครับ CM Cambodia นะครับ Suesdai កន្លែងទីនេះវត្តភូខោថងបាទ នៅក្នុងទីក្រុងបឹងកក គេហៅថា กรุงเทพมหานครนะครับ ภาษาเขมรយើងគេហៅថា ក្រុងបឹងកក ภาษาไทยហៅថា กรุงเทพมหานครนะครับ จำด้วยนะครับ เพื่อนเพื่อนบองบองโปนโปนเตียงออกคเนียบาท เจังก็เจังบาท ฝากไปด้วยนะครับ CM Cambodia นะครับ มีต้องรูปภาพละอรูปภาพสะอาดเมียนต้องบัดจำเรงปีรัวปีรัว เมียนต้อง รักษารูปเทียบ รักษาโปรเมียน เดลสะอาดซ้อมบาน ซ้อมเดลเกิดเจียดารา ไทยกัมพูเชียบาน ส้มจำเรียบเลียส้มออกกุนบาน อ่านเลยมา
มา
เราจะได้แชร์กัน
แชร์อะไร
เออจะได้ให้รู้เรื่อง
ผู้หญิงเลี้ยงลูกในประเทศไทยเนี่ย สมควรดีไหม ผู้หญิงเลี้ยงลูกในประเทศไทยเนี่ย ผัวเขาอะถูกทำของเอาไปกูก็ให้ไปยกให้
ครับ
แต่ถามหน่อยกูไม่เคยว่า ทำไมมึงต้องสั่งฆ่ากูกับลูก
โอ้โห
เพราะอะไร
โอ้โห
ฮะ ตำรวจหรือทหารคนตัวไหนสองตัวเนี่ย
ครับ
ไปเย็ดมัน
โอ้โห
มึงถึงกับ จองเวรจองกับกูมารู้เรื่องเลยขาอ่อนตำรวจทหารกูก็ไม่เคยเห็น
ครับ
เออ
ความคิดของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
แล้ว มึงไปเอากันที่ท่าไหน
ครับผม
มึงไปเอากันที่ไหนอีเด็กตัวนี้ต้องกลับมาฆ่ากูตายทั้งเป็น
ครับผม
กูก็ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
โอ้
หน้าตาผัวมึงกูก็ไม่เคยเห็น
โอ้โห
นะ
ครับ
คนอย่างมึงอ่ะกลัวภัยให้หลายรอบแล้ว
ครับ
นะ มึงไม่ต้องการให้มีให้กูกับลูกมีชีวิตอยู่
ครับ
ไม่ผัวมึงอ่ะชอบผัวไอ้สัตว์
ครับ
ฮะ
ครับ
ถ้าใครไม่ถ้ามึงไม่ออกมารับผิดชอบไอ้ตำรวจไอ้ทหารกูไม่รู้ว่ามึงข้าราชการไหน
ครับ
กูจะยกแพงกันมึงไม่ต้องยก
ครับ ความกดดันนะครับ
ประเทศไทยไม่ต้องมีแม่งเลยตำรวจ
ครับผม
ประเทศไทยไม่ต้องมีแม่งเลยทหาร
ครับ
กูทนไอ้เด็กสองตัวนี่ไม่ไหวแล้ว
ครับ
ไอ้เหี้ย
ครับ
มึงไม่ให้อยากให้มีผู้หญิงเลี้ยงลูกคนเดียวในประเทศไทย
ครับผม
แต่มึงทำของสกปรกเอาพ่อเขาไปเขาไม่เคยว่า
ครับ
ลูกกูถูกของมึงเกือบตาย
ครับ
กูจะอุ้มลูกไปวัด
ครับ
มึงไม่สำนึก ฮะ ว่าใครให้มึงเท่าไหร่ ฮะ กูเห็นกับข้าวแดงแกงร้อน
ขอบคุณนะครับ
ฮะและอีกอย่างหนึ่งวันนี้มึงหาเรื่องกูทำไม
ครับ
กูโทรไปยืมเงินเขาเพื่อที่จะไปเพราะกูยับยั้งอารมณ์กูไม่ได้พ่อมึงทำไมเอาเงินให้กูฮะ
นี่ความกดดันของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ใช่ไอ้แม่ข่าวเรื่องโดนไล่ฆ่าที่สนามหลวงใส่ร้ายว่ากูติดเอดส์กูติดอะไรกูไม่ติดเอดส์ใส่ร้ายจนแบบมึงจะเอากูให้ตายได้ฮะพ่อมึงกลัวอะไรมึงกลัวควายนั่นเอากูเหรอฮะ
ครับ
ควายนั่นอ่ะ กูก็ไม่รู้จัก ฮะแต่ถ้ามันรู้จักกูแสดงมันรู้จักนิสัยกูดี ฮะ อีคนทรยศ
ครับ
ตัวแค่เดียวมึงรู้จักใส่ร้ายฆ่าคนเป็น ฮะ
สตรีนะบาทสตรีสตรีไทยบัตร
สเตย์เด็กนักเรียน
ครับผม
แกงอันดับหนึ่งเดินใส่ร้ายกูชิบหายฮะมึงฆ่าผู้หญิงเลี้ยงลูกคนเดียวมึงเดินใส่ร้ายเขาแย่งผัวหนูเขาแย่งผัวหนูอีสัตว์ ว่ามาว่าแต่ไอ้นั่นไอ้ราชการสองตัวใครใหญ่ว่ามา
ก็ ความไม่เข้าใจกัน
ฮะ กูอยู่ของกูมึงมาหาเรื่องกูทำไม กูเลี้ยงลูกคนเดียว กูโทรไปขอเงินซื้อนมให้ลูกกูกิน มึงไม่ให้ผัวกูโอนเงินมาให้ลูกกูกินสักหยดกูไม่ขอ ให้มึงต้องทะเลาะกัน